สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Vision ค่ะ ได้เวลาเปิดห้องขายตั๋วกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ห้องขายตั๋วจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องดัง จาก สาม ค่ายภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ค่ะ Sony Pictures Disney Pictures และ Marvel Studio ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวพิเศษนะคะ เจาะลึกเบื้องหลังกองถ่ายค่ะ บทสัมภาษณ์พิเศษ ข่าวคราวอัปเดตของภาพยนตร์เรื่องดัง พร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ ที่คุณผู้ชมจะได้ชมที่นี่ก่อนใครค่ะ ในรายการห้องขายตั๋ว Box Office Show สองพันสิบห้า กับเอมสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ และตอนนี้นะคะ เอมก็มีภาพจากอีเวนต์พิเศษของ Star Wars The Force Awakens อุบัติการณ์แห่งพลังค่ะ ที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นมาฝากกันด้วยค่ะ
เป็นที่แรกของโลกที่มีกิจกรรมพิเศษของภาพยนตร์ Star Wars อุบัติการณ์แห่งพลังสำหรับประเทศญี่ปุ่นที่งานนี้ค่ะผู้กำกับ เจ เจ Abrams ได้ยกทีมนักแสดงรุ่นใหม่ของภาพยนตร์เรื่องนี้ไปพบปะแฟนๆภาพยนตร์กันถึงกรุงโตเกียวเลยค่ะ งานนี้นะคะถือว่าเป็นการปรากฏตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกของ สาม ดารารุ่นใหม่ นั่นก็คือ Daisy Ridley ดาราสาวชาวอังกฤษที่มารับบทเป็นเรย์ตัวละครหญิงสำหรับในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ จอห์น โบเยกาดาราหนุ่มผิวสีชาวอังกฤษค่ะ ที่มารับบทเป็นฟินตัวละครปริศนาผู้ถือดาบเลเซอร์ และอดัมไดเวอร์ดาราหนุ่มชาวอเมริกันค่ะ ที่มารับบทเป็นไคโรเลนด้านมืดผู้ชั่วร้ายค่ะ กิจกรรมครั้งนี้นะคะเหล่าแฟนๆของภาพยนตร์ Star Wars ก็ได้พบกับพวกเขาอย่างใกล้ชิดกันในงานพรมแดงร่วมถ่ายเซลฟี่และแจกลายเซ็นให้แฟนๆด้วยค่ะ ส่วนงานบนเวทีก็ยิ่งใหญ่มาก ซึ่งดาราทุกคนค่ะ ก็ปรากฏตัวบนเวทีพร้อมด้วยหุ่น บี บี แปด สุดน่ารักเป็นอีกหนึ่งตัวละครเด่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
และนั่นก็เป็นภาพนะคะจากอีเวนต์พิเศษจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ หลังจากที่ได้เห็นภาพนะคะจากกิจกรรมหลาย ๆ ที่นะคะของภาพยนตร์เรื่อง Star Wars The Force Awakens ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ เอ็มจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวเบื้องหลังนะคะของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะกำลังจะเข้าฉายในสัปดาห์หน้าแล้วนะคะ กับภาพยนตร์ที่นำเอาหนังสือสยองขวัญเรื่องดังมาสร้างค่ะ กับ Goosebumps คืนอัศจรรย์ขนหัวลุกค่ะ เป็นภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีนะคะอันดับหนึ่งในอเมริกาค่ะ จาก Sony Pictures ค่ะ คำว่า Goosebumps ในภาษาอังกฤษนะคะแปลว่าขนลุกค่ะ ดูปากสาธิดานะคะ Goosebumps แปลว่าขนลุกค่ะ และอย่าลืมไปขนลุกในโรงภาพยนตร์ด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆจาก Sony Pictures Disney Pictures และ Marvel Studio ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ เอ็มภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เพราะว่าเอ็มมีตัวอย่างแรกนะคะ ของภาพยนตร์ที่สร้างจากหนังสือเรื่องดังค่ะกำกับโดยพ่อมดฮอลลีวูดเลยนะคะสตีเวนสปิลเบิร์กค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วง Sound on Film ค่ะ วันนี้นะคะ เอ็มหยิบเพลงค่ะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Star Wars มาฝากกันค่ะ เพลงชื่อว่า Lightsaber จากหนุ่มๆ เอ็กโซ ค่ะ หมดเวลาของรายการห้องขายตั๋ว Box Office Show สองพันสิบห้า ในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ เอ็มต้องขอขอบคุณสถานที่การถ่ายทำรายการของเรานะคะ ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ชั้น เจ็ด Central World ค่ะ และต้องขอขอบคุณนะคะ ชุดสวยๆ กับ Star Wars Collection จาก Just Pow ด้วยค่ะ วันนี้เอมและรายการห้องขายตั๋ว สองพันสิบห้า ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกับเอมใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ